สวัสดีตอนค่ำๆพี่น้องนะครับผมไอ้ฟัง ทั้งทิศใต้เพิ่นกะมืดตึบอยู่พี่น้องพูน ฟังพี่น้องเพื่อนบ้านเนาะครับผม มื้อนี้กะ แลงนี่กะลุงทองกับพามาชม นาคือเก่าพี่น้องป่าเขาคือเก่าเนาะครับผมตอนนี้กะเริ่ม สิแนมเห็นเขียวๆกันแล้วเนาะพี่น้องพูน นะครับผม เขาอายุกะ อาทิตย์ หนึ่งได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะอาทิตย์หนึ่งได้แล้วบาดนี้ นะครับผม นี่ก็ค่อนข้างที่เกิดดีพี่น้อง นะครับผมกับบ่มี พบปัญหากับน้ำเนาะพี่น้องเนาะครับผมกะ ฝนกับบ่หนักปานใดพี่น้อง นะครับผมกับพ่อได้ มีความชื้นให้อยู่นะครับผมนี่ มื้อนี้เพิ่นก็ได้ตกลงมาน้อยนึงพี่น้องเพิ่นก็หายไป นะครับผมบาดนี้ก็แดดออกจ้าเลยพี่น้อง ของลุงทองก็เกิดดีพอสมควรอยู่นะครับผมจะหญ้าก็หลายพี่น้อง นะครับผมหญ้าก็หลาย ช่วงซ้ำนี่ฉันมีน้ำมาขังนี่อู้สุดยอดเลยพี่น้อง นะครับผมขังไอ้ใส่หญ้าไว้ให้หญ้ามันเน่า เนาะครับผมให้หญ้ากำลังจะเกิดนี่เพิ่นก็สิตายไปเลยเนาะพี่น้อง นะครับผมก็สิเหลือแต่ข้าวเฮาก็สิ ลดในการ กำจัดหญ้าได้อีกหลายหลายอย่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะหลายหลายไอ้ หลายเงินอยู่ใช่ไหมว่าเฮาซื้อยา หรือว่าเฮาใส่น้ำมันตัดข้าวจังซี่เนาะครับผมมันก็ลดได้หลายเติบอยู่ สำหรับต้นทุนเนาะครับผมพี่น้องแต่มีน้ำลงมาช่วงนี้ก็ถือว่าดีเลย เนาะครับพี่น้อง ลุงทองกับพามาชม เนาะครับผมบรรยากาศตอนค่ำๆแดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง เนาะครับผมนี่ เขาเป็นกา เขียวทั้งทุ่งแล้วพี่น้องบ้านนี้มันก็เริ่มหว่านกันหมดแล้วเนาะครับผม สำหรับไอ้ มันสำปะหลังของพี่ชายเพิ่นก็พากันมากู้มื้อนี้แหล้วพี่น้องนะครับผมฝนก็ตกดินก็ค่อนข้างสิเละแน่น้อยนึงนะครับผม พูนว่างๆไปพุ่นละพี่น้องเพิ่น ก็หัวก็ดีพอสมควรอยู่พี่น้องก็สิได้หลายเติบอยู่เนาะครับผม ก็กิโลละบาทกว่า เนาะครับผมกิโลละบาทกว่ามันหน้า มันไฮนะครับผมราคาเดียวกันเลยอยู่แถวบ้านลุงทองบาท20พี่น้อง บาท20เนาะครับผมตันละ1,200สำหรับมันหน้า กะว่าพอเห็ดบ่กับพอเห็ดอยู่พี่น้องสำหรับที่ผู้ที่เห็ดเองเนาะครับผมบ่ได้ลงทุนหยังเนาะ ของเจ้าของเห็ดของเจ้าของกับบ่ได้จ้างแรงงานกับบ่ขาดทุนพี่น้องเนาะครับผมกับพอเห็ดไปอยู่ เนาะครับผมกับพ่อเห็ดไป ก็ดีกว่าปล่อยให้หน้าว่างเปล่าเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้ ปรับปรุงดินของเฮานำนะครับผม แต่เบิ่งแต่ปีหน้าราคาอาจจะดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่เฮาบ่ปลูกมันก็จักสิปลูกหยังแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับผม กับประมาณนี้แหละครับพี่น้องลุงทองก็เอา ภาพบรรยากาศตอนค่ำๆแดดร้อนๆมาฝากนะครับผม ก็ขอสวัสดีแต่เพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ